คือที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับเขาบอกว่าเนี่ยมีชาวบ้านเขาร้องว่าบ้านหลังนึงเนี่ยมีการเลี้ยงหมาเนี่ยสามตัวแล้วก็ไอหมาตัวที่ ออกมาวิ่งอยู่นอกบ้านหน้าตามันก็ดูน่ากลัวคือชาวบ้านก็คงเข้าใจว่าเนี่ยเป็นหมาพันธุ์พิษบูหรือเปล่าพิษบูเนี่ยมันดุใช่ไหมฮะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่นะเป็นหมาสายพันธุ์อเมริกันบูลลี่นะครับ นี่นะครับ คือมากันสามตัวเนี่ยนะครับทำให้ชาวบ้านเขามีความรู้สึกเกิดความกลัวนะฮะ แล้วบางช่วงบางตอนเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยหมาเนี่ยนะมันมีท่าทีเนี่ยจะวิ่งเข้ามากระโจนใส่ชาวบ้านนะครับ อันนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวดูคลิปนี้หน่อย
มาอีกแล้ว จ้า เฮ้ย มามากัดคนในบ้านน่ะ เฮ้ย
นี่นะครับคือชาวบ้านก็ไล่หมาสามตัวนี้ไปนะครับที่หมู่บ้านเดอะเน็กอยู่ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โดยชาวบ้านก็คงเห็นหน้าตามันดูแบบ ดูหน้าตาแบบโหดๆนะนะ ก็เลยดูแล้วนึกว่าน่าจะเป็นหมาพันธุ์พิษบูแต่จริงๆไม่ใช่นะคุณผู้ชมฮะ เขาบอกว่าเนี่ยมาเดินเพ่นพ่านแล้วก็เดินมาที่บ้านชาวบ้านทำให้ยายที่อยู่ที่บ้านเนี่ยกลัวเอ่ยปากออกปากไล่หมานะครับ นี่นะฮะ และชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนบอกว่าเนี่ยมีบ้านหลังหนึ่งนะเลี้ยงหมาสามตัวนี้เนี่ยปล่อยเพ่นพ่านแล้วมันก็หลุดออกมา พุ่งตรงมาที่บ้านหลังที่เขาติดกล้องวงจรปิดนี่นะ เออซึ่งก็มีคุณยายผู้สูงอายุเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวช่วงกลางวัน ลูกหลานไปทำงานกันหมดอีกทั้งคุณยายเองก็มีอาการป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินไม่ค่อยจะไหวนะครับ ก็ กลัวว่าเดี๋ยวหมาเนี่ยจะไปกัดคุณยาย นี่นะครับ ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราครับคุณเบ้นพรชัยก็เลยไปตรวจสอบนะฮะ โดยเจ้าหน้าที่ของอบต.บ่อวินก็ได้ลงพื้นที่ให้คำแนะนำกับเจ้าของหมาในเรื่องของการปล่อยหมาก็ควรให้อยู่ในขอบเขตพื้นที่ของตัวเอง ถ้าหากมีความจำเป็นต้องออกนอกพื้นที่ควรมีสายคล้องจูงนะครับและเป็นตัวกลางในการประสานไกล่เกลี่ยระหว่างสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายของผู้ที่ร้องเรียนเนี่ยนางปรัชญาพร บอกว่าพอใจกับข้อตกลงในขณะที่ฝ่ายเจ้าของหมาก็ยินยอมรับปากว่าจะทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ แต่ปรากฏหลังจากที่เจ้าหน้าที่เดินทางกลับฝ่ายเจ้าของหมา ก็ได้มีการเดินมาต่อว่าฝ่ายผู้ร้องเรียนเอาเดี๋ยวลองดูคลิปนี้หน่อย
อย่ามาหาเรื่องการเคลียร์แล้วก็จบรับปากอบตไปแล้วไม่ใช่หรอ ว่าจะแก้ไขอ่ะ พี่ว่าเอามันไป รับ ก็เท่ากับเจ้าหน้าที่เขาแจ้งไปแหละพี่อ้วนหนูบอกพี่อ้วนไปสองรอบแล้ว ใช่ ไอ้เรื่องรถมันจบไปแล้วตั้งแต่เคลียร์กันรอบนั้น พี่แก้พี่ไม่ไม่ทำ
คือไม่ปล่อย มันเมื่อวานมันไปฉีดยามามันก็
ไม่ปล่อยพี่ต้องใช้สายจูงคุณยายเขากลัวมากระโดดใส่คุณยาย
ครับครับผม
พี่ควบคุมเมียพี่ไม่อยู่มันหลายเหตุการณ์แล้วอะค่ะ
อ่านะครับพอหลังจากเจ้าหน้าที่กลับเนี่ยก็เหมือนว่าเนี่ยมีปากมีเสียงกันอีกทีหนึ่ง คนที่ร้องเรียนเนี่ยบ้านเขาอยู่ใกล้ๆกับบ้านที่เลี้ยงหมาเนี่ยแหละนะฮะ แล้ว ประมาณว่าเนี่ยหมามันก็เดินออกมาเนี่ยนะครับออกมา ด้านนอกบ้านแล้วก็เนี่ยมา แถวแถวหน้าบ้านของคนที่เขาร้องเรียนนะครับเขาก็กลัวนะฮะยายที่อยู่ที่บ้านก็ ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยจะได้ก็กลัวนะครับผู้สื่อข่าวครับ ได้พูดคุยกับคุณปรัชญาพรผู้ถนนนอกอายุ สี่สิบแปด ปีผู้ร้อง เธอบอกว่าเธอเองก็เคยถูกหมาสามตัวนี้วิ่งเข้ามาหาและทำท่าเหมือนว่าจะมากัดซึ่งทำให้รู้สึกกลัว นะครับจึงได้บอกกับเจ้าของหมาให้ช่วยดูแลหมาให้ดีซึ่งทางเจ้าของหมาเองก็รับปากแต่พอผ่านไปไม่นานหมาก็ยังออกมาเพ่นพ่านอีกและชอบวิ่งมาหน้าบ้านเธอ
เดินไม่ได้ ค่ะ
ที่บ้านเธอก็มีคุณยายอาศัยอยู่เกรงจะเกิดอันตรายครับอ่ะเดี๋ยวลองฟังหน่อย
เดินเข้ามาใน บริเวณบ้านแล้วก็กระโจนเข้าไปในบ้านเพื่อที่จะกัดคุณยายแต่คุณยายผลักประตูได้อยู่ในความควบคุมข้างบ้านปล่อยสุนัขอะค่ะแล้วก็ ไม่ได้อยู่ในความควบคุมดูแลของเจ้าของแล้วก็จะทำ จะทำให้เกิดอันตรายต่อคุณยายคุณแม่ที่อายุหกสิบกว่าแล้วก็เปาะเอ่อแกเดินไม่ได้คือเขาตัวใหญ่แล้วก็เวลาเราเดินผ่านเนี่ยเขาก็จะร้องแบบพ่งประมาณเนี้ยค่ะเหมือนเขาหวงของเหมือนเขาจ้องที่จะที่จะทำร้ายเราได้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเราก็เลยเกิดความกลัวมีอยู่วันหนึ่งเราลงจากรถปุ๊บเขาวิ่งเข้ามาแล้วเราอะถือร่ม เพราะว่าพี่จะถือร่มคันยาวๆอะค่ะพี่ก็จะไล่เขาไอ้นั่นเขาเขาเขาก็หยุด อ่า แต่คือหมา ไม่ว่าพันธุ์อะไรอะถ้าตัวสูงขนาดหัวเข่าแล้วอะเราไว้ใจไม่ได้ก่อนหน้านั้นก็จะมีเรื่องเรื่องควันรถอะค่ะที่เขาเป็นเป็นบ้านที่ขายรถมือสองแล้วจะมีสตาร์ทรถเครื่องที เพื่อวอร์มรถเพื่อสิบคันยี่สิบคันสามสิบคันอะที่เขามีในร้านทั้งหมดอะค่ะแล้วกลิ่นควันมันก็จะเข้ามาไม่ได้อยู่ในความควบคุมดู
นี่นะครับ ส่วน ประเด็นความขัดแย้งก่อนหน้านี้ระหว่างบ้านสองหลังเห็นบอกว่าเนี่ยเคยมีปัญหากันมาก่อนแล้วรอบหนึ่งเนื่องจากว่าบ้านฝ่ายเจ้าของหมาเนี่ยเขาเปิดธุรกิจขายรถจักรยานยนต์มือสองมีอยู่วันหนึ่งได้สตาร์ทรถจักรยานยนต์ยี่สิบคันพร้อมกัน
อย่ามาหาเรื่องกันเคลียร์แล้วก็จบรับปากอบตไปแล้วไม่ใช่หรอ
ทำให้ควันของรถเนี่ยเข้าไปในบ้านของ ทางคุณปรัชญาพรเธอจึงเดินไปบอกเดินไปเตือนนะฮะแล้วก็มีการโต้เถียงกันมาแล้วนะครับหลังจากนั้นมันก็มีความไม่ลงรอยกันเกิดขึ้นนะครับ
พี่อ้วนเราไป
อ่ะนี่นะฮะอันนี้ฝ่ายผู้ร้องส่วนฝ่ายเจ้าของหมาว่าไงครับวันนี้ผู้สื่อข่าวสอบถามกับนายสุชาติทองนุชหรือชื่อเล่นชื่ออ้วนอายุสี่สิบนะฮะ
ได้ล้าง
นี่นะครับ
ปล่อยมาแล้วก็
โดยนะครับ ทาง
บูลลี่เนาะ
ฝ่ายของนายอ้วนเนี่ยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวภายในสัปดาห์นี้จะนำหมาทั้งสามตัวเนี่ยไปเลี้ยงที่บ้านแม่ยายที่จังหวัดอุทัยธานีแล้ว ก็ไม่อยากจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับ ส่วนกรณีที่สตาร์ทรถเสียงดังควันเหม็นก็จะไม่ทำอีกนะฮะ โดยนายอ้วนได้มีการรับปากต่อหน้าผู้สื่อข่าว แล้วก็เนี่ยมีทางฝ่ายของคุณปรัชญาพรเนี่ยก็ยืนอยู่ด้วยนะครับนี่คือนักข่าวก็เป็นสักขีพยานนะ โดยยืนยันบอกว่าเนี่ยหลังจากนี้เนี่ย จะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน <laughs> นี่นักข่าวก็เป็นกาวใจนะฮะ อ่าเดี๋ยวดูช่วงนี้หน่อยครับ
มาแล้วคนลุกก็นั่นแหละวันก็ดีครับผมก็ก็หมาก็จะเอาไปไว้บ้านนะครับที่ อุทัยบ้านแม่ยายนะครับ ก็ เมื่อวานนี้ก็ได้ล้างกรงได้ปล่อยมาแล้วก็มันเป็นคล้ายๆบูลลี่เนาะมันจะเป็นคล้ายๆพิทบู บูลลี่มันชอบวิ่งไปดมแล้วบางคนก็กลัว ครับผมกลัวพอกลัวเสร็จก็มันเหมือนมันจะ สัญชาติของมันเนาะบูลลี่กับพิทบูเนี่ยมันเหมือนกันบางคนก็กลัวนึกว่าเอ้ยพิทบูหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ครับผมอ่ะ
ก็ถ้าพี่อ้วนเขาแก้ปัญหาพี่ก็สบายใจขึ้นนะคะเพราะว่า หลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่เคยได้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 ยินคำขอโทษออกจากปากพี่อ้วนเลยค่ะก็เพิ่งได้ยินคำขอโทษจากปากเขาอ่าก็ก็สบายใจแล้วก็หายห่วงคุณยายอะค่ะ
อ่านะครับก็ เรียกว่าบรรยากาศพูดคุยเป็นไปด้วยดีนะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยคุณเบ้นพรชัยนะครับก็ได้ไปเล่นกับเจ้าหมาทั้งสามตัวซึ่งมีชื่อว่าเจ้าบูอายุหนึ่งปีครึ่งเจ้าปีโป้อายุหนึ่งปีเจ้ามะลิอายุเจ็ดเดือนนะครับ คือหมาพันธุ์อเมริกันบูลลี่เนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่ามีนิสัยขี้เล่นนะมันไม่ได้ดุเหมือนพิทบู แล้วมันก็ชอบเนี่ยวิ่งเข้าหาคนเนี่ยนะครับนี่นี่นะฮะแต่มันไม่กัดนะ โดยหมาทั้งสามตัวเนี่ยนะครับเออมันขี้เล่น จากการสอบถามเจ้าของหมาทราบว่าวันที่หมาหลุดออกมาเขาได้ทำการล้างกรงหมานะครับอยู่หลังบ้านจากนั้นทั้งสามตัวเนี่ยก็วิ่งออกมา วิ่งออกมานอกบ้านแต่ว่าก็เนี่ยนะฮะทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยเกิดความหวาดกลัวมันก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ นี่เขาบอกหมาพันธุ์นี้นะฮะอเมริกันบูลลี่เนี่ยหน้าตามันดู หน้าหน้าตามันดูดุหรือว่าดูน่ากลัวก็จริงแต่ว่ามันขี้เล่นซึ่งต่างจากพันธุ์พิทบูที่ ทางไอ้พันธุ์พิทบูเนี่ยมันจะเรียกว่าหมานักล่านะฮะหมาดุนะครับ แต่บางคนก็ดูแล้วก็แบบนึกว่าเออเป็นพันธุ์เดียวกันกับพิทบูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ้าวคุณผู้ชมฮะ ก็ดีต่อกันก็ดีแล้วนะครับเพื่อนบ้านทั้งคู่นะฮะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบสี่วันเสาร์และยี่สิบห้าวันอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับ